พวกเราสมาทนแม่บ้านแห่งประเทศไทย ต่างจิตต่างใจ ต่างมีนโยบายเดียวกัน ขอแรงแม่บ้านชาวไทยทุกท่าน ร่วมกันผลักดันสมาทนของเรา สวัสดีค่ะ แม่บ้านทั้งหลาย ดิฉันประธานสมาทนแม่บ้านแห่งประเทศไทย ขอประกาศรวมพลังในวันนี้ กับนโยบายของเรา ใครที่เห็นด้วยกับสมาทนของเรา กับความรู้สึกเรา ขอให้ลุกยืนขึ้น ลุกยืนขึ้น เอ้า ลุกยืนขึ้น ทั้งสวยทั้งขยันทั้งทนแถมยังไม่เคยบ่นขอให้ลุกยืนขึ้นปัดกวาดเช็ดถูตั้งแต่เช้าจนเย็นแต่ก็ยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้น อยากเที่ยวอยากช็อปอยากเอนแต่งานบ้านยังไม่เสร็จขอให้ลุกยืนขึ้น เอาลูกร้องลูกดื้อลูกซนโอยเยอะแค่ไหนก็ยังทนขอให้ลุกยืนขึ้นสามีหิวลูกกวนญาติป่วยไม่พ้นแม่บ้านอย่างเราต้องช่วยเอาขอให้ลุกยืนขึ้นทำงานนอกบ้านจนดึกกลับบ้านมายังเจอศึกขอให้ลุกยืนขึ้นอยากบ่นอยากเพลียอยากเพ่นแต่ก็ทนจนเซ็งขอให้ลุกยืนขึ้น ตื่นก่อนนอนหลังไม่เคยท้อเอาคุณแม่บ้านทั้งผองขอให้ลุกยืนขึ้น มาเถอะค่ะ แม่บ้านทั้งหลาย มากันเลย ใครอยากร่วมนโยบายเดียวกับเรา ขอให้มาสมัครเป็นสมาชิกประชาทน ร่วมนโยบายทนทนกับสมาทนของเรา พร้อมแล้วขอเชิญลุกยืนขึ้นทำความเคารพความทนร่วมกันนะคะ เอ้าลุกยืนขึ้น สมัครสมาชิกสมาทนวันนี้ รับฟรี รางวัลพิเศษมากมาย และพบกับเรื่องราวสนุกทนโดนใจทุกวันที่ www.samsung.com/th/smartthon